สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ตัว F07 รุ่นใหม่ของทางร้าน Dosi Kitchenware นะครับ ตัวนี้เราสามารถรองรับแก้วยีราฟได้นะครับเดี๋ยวจะสาธิตจากตัวแก้ว 22 ออนซ์ตัวนี้ครับตรงแคปซูลก่อน ใบที่ 1นะครับ อันนี้เป็น 22 ออนซ์ทรงตรงนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมลูกค้าที่ต้องการใช้แก้วยีราฟนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองซีให้ดูนะครับ 22 ออนซ์ครับตัวนี้ นะฮะ เอาลงไปแบบนี้ครับ นี่ฮะ ต่อไปนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ถ้วยเล็กอย่างเกล็ดน้ำส้มเกล็ดหิมะตัวนี้นะครับปาก85 ตัวนี้นะครับผม เราเพียงใส่บล็อกเสริมตัวนี้เข้าไปนะฮะ นี่นะครับบล็อกเสริมของทางร้าน แบบนี้นะครับ วางแก้วลงแบบนี้ครับ นี่ครับผม หรือถ้าลูกค้าต้องการใส่แบบวันถ้วยน้ำพริก นะครับผมหรือว่าผลไม้ชิ้นเล็กๆตัวนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนบล็อกเสริมนะครับ จาก ปาก85เป็น75ตัวนี้ครับ วางไปแบบนี้ครับวางแก้ว นี่ฮะ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ